ผลลัพธ์จากยอดจอง Great Wall Thailand ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ปรากฏว่า Ora Good Cat กลายเป็นรถที่ได้รับความสนใจมากที่สุด ขณะที่ Haval Jolion และ เอช หก ถือว่าให้ความสนใจในระดับที่เท่ากัน แต่ยังน้อยกว่ารถไฟฟ้าแน่นอน ชัดเจนแล้วว่าคนต้องการอะไรจาก Great Wall ก็คือรถ อี วี อี วี และ อี วี เท่านั้น แม้ว่า ORA แมวดีจะขายดีจนน่าตกใจและจะทำให้ Great Wall Thailand ผงาดค้ำฟ้าในไทยได้ แต่ความจริงช่างโหดร้ายยิ่งนัก เพราะ Ora Good Cat ไม่มีรถส่งมอบเพียงพอต่อความต้องการลูกค้า หนำซ้ำกว่าจะขึ้นลายผลิตในไทยนั้นต้องรอกันอีก สอง ปี ทุกคนคาดเดาไม่ได้เลยว่า สอง ปีข้างหน้านั้น สถานการณ์จะเป็นอย่างไร ดูดีเท่าวันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ซ้ำร้ายนะฮะ Great Wall ยังต้องวางแผนการผลิตรถไฮบริดในไทยอีกด้วย และยังมีอย่างต่อเนื่อง นั่นจึงเป็นที่มาของคอนเทนต์นี้ว่า Great Wall Thailand อวดโฉมแท้ง ห้าร้อย เอส ยู วี ยักษ์สุดหรูหรา คันนี้ใส่ขุมพลัง เอช อี วี เรียกบ้านๆว่าไฮบริด สวนกระแสรถ อี วี ในไทยอย่างสุดๆ ซึ่งมีการยืนยันแล้วว่าแท้ง ห้าร้อย ไฮบริดจะขึ้นสายการผลิตในไทยปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอน แท้ง ห้าร้อย เอช อี วี พวงมาลัยขวาถูกออกแบบให้มีความหรูหราราวกับต้องท้าชน Toyota Land Cruiser ดังนั้นเมื่อมองจากลุคภายนอกถือว่าหรูหราแวววามากดูภูมิฐาน และเมื่อเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ เราสังเกตได้ว่ามิติภายในห้องโดยสารจากซ้ายไปถึงขวา กว้างใหญ่กว่ารถ พี พี จำหน่ายในไทยทุกคัน ให้อารมณ์เป็นรถรุ่นใหญ่จริงๆ การออกแบบภายในห้องโดยสารจะมาแนว เอส ยู วี หรูหราราคาแพง ใช้โทนสีสว่างวาบ ให้อารมณ์นึกถึง Ultra Luxury บ้าง พูดตรงๆนะว่า touching หลายจุดสามารถพัฒนาให้ดีและแน่นหนากว่านี้ได้ และในความคิดของเรานั้น คิดว่าทางแบรนด์ควรจะลงทุนการพัฒนาวัสดุไม้จำลองให้มี feeling ใกล้เคียงกับไม้ของจริงมากกว่านี้ซะหน่อย เพราะเท่าที่จับดูก็คือยังดู fake แต่เมื่อนึกถึงราคาจำหน่ายในจีนที่ค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับ เอส ยู วี หรูหราด้วยกัน นับว่าแท้ง ห้าร้อย ก็ยังให้วัสดุประดับประดารอบคันดีเกินราคาเหมือนกัน เท่าที่ดูวัสดุจะเน้นหุ้มด้วยหนัง และ soft touch ในจุดที่ผู้คนสัมผัสบ่อยๆ สำหรับข้อเสียอื่นก็คือเบาะนั่งแถวสามจะมีตำแหน่งและเนื้อที่การนั่งไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่นัก แต่เชื่อเหลือเกินว่าคนที่ซื้อรถระดับนี้น่าจะเน้นนั่ง ห้า คนซะมากกว่า ทั้ง ห้าร้อย อาจมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนไทยว่าทำไมไม่เป็น อี วี แท้ล่ะ แต่จะบอกไว้ว่ารถคันนี้อาจมีแง่มุมหนึ่งที่สามารถขายได้ดีได้ ใครจะไปรู้ เรื่องของเรื่องก็คืออดีตนักการตลาดท่านหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ได้แสดงความคิดเห็นกับผมว่าทั้ง ห้าร้อย เอช อี วี อาจเป็นรถยนต์ที่สามารถจับใจกลุ่มลูกค้า Gen Baby Boomer หรือ Gen B ได้ โดยกลุ่มลูกค้าเจนนี้จะมีอายุระหว่าง ห้าสิบแปด จนถึง เจ็ดสิบหก ปี โดยช่วงอายุที่มีแนวโน้มจะซื้อมากที่สุดจะเป็นกลุ่ม Gen B ช่วงต้นๆประมาณอายุ หกสิบแปด ปีขึ้นไป โดยมีเหตุผลก็คือ กลุ่ม Baby Boomer เป็นกลุ่มที่ผ่านตารถยนต์ระดับหรูหรามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุค แปดสิบ จะเป็นยุคที่มีวิวัฒนาการของ Full Size เอส ยู วี Body on Frame ขนาดใหญ่จนถึงขั้นขีดสุด จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว คนกลุ่มนี้จะมีสถานะทางการเงินที่มั่นคง หลายท่านอยากจะสนอง need ตนเองที่ต้องการ เอส ยู วี คันใหญ่หรูหราจริงๆ แต่บางครั้งไม่จำเป็นจะต้องจ่ายแพงมากเกินความจำเป็น คือหลายท่านเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะซื้อรถยนต์ราคา สี่ถึงห้า ล้านบาทอย่างสบายได้มาก แต่ถ้าแทงห้าร้อยมาในราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท เท่ากับว่าลงทุนไปแค่นั้นก็สามารถตอบสนอง need ความต้องการด้านจิตใจ มันก็เพียงพอแล้วไม่ใช่หรือครับ และเมื่อเราฟังข้อมูลทำให้นึกถึงกลุ่มไปดูแทงห้าร้อยส่วนใหญ่ มักเป็นลูกค้าวัยดึกตามที่อดีตนักการตลาดรถยนต์ท่านหนึ่งบอกไว้จริงๆ ไม่เพียงแทงห้าร้อยจะมีจุดขายด้านการเจาะหัวจิตหัวใจคนเบบี้บูมเมอร์ที่อยากสานต่อความฝันของวัยหนุ่มสาวได้แล้ว อุปกรณ์อันล้ำสมัยและเทคโนโลยีของมันจะเป็นตัวส่งเสริมช่วยให้คนตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้นแน่นอน ทั้ง ห้าร้อย เอช อี วี จะติดตั้งขุมพลังไฮบริดให้กำลัง สองร้อยสี่สิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ออโต้ เก้า จังหวะ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ แน่นอนว่า ออปชั่นล้ำๆเนี่ยต้องติดตั้งลงในรถคันนี้แน่นอน นี่เป็นก๊อกแรกของแทงห้าร้อยในไทยจะขายในเวอร์ชันไฮบริดก่อน แต่จะมีปลั๊กอินไฮบริดมาจำหน่ายตอนหลังหรือไม่ต้องจับตา